รีบไปสิสัตว์กูไม่ใช่พวกเดียวมึงแล้วนะ ไปข้ามดิไป ค่าเอ็กนะไป
เอา เอาลุง สรุปเขาไม่รอดใช่ไหมครับลุง
ใช่
ถ้าผมเรียกเขาสองร้อยใบเนี่ยเขายุบแก๊งเหมือนเดิมปะ งั้นคุณงั้นคุณยุบไปเลยก็ได้ ทั้งนั้นอะ
ยุบยุบเลยครับ
นั่นนี่ครับประกาศยุบแก๊ง
ยุบโคอีเลย
ดีดีเหมือนกันยุบไปเลย
เอาจริงเหรอครับใจเย็นก่อนนี้
จริงครับจริงครับ
จริงจริงจริง
ถ้าเขายุบเนี่ยผมกระทืบเขาก่อนได้ไหมก่อนที่จะยุบอะเฮ้ยไปตามกระทืบแม่งดิไปตามกระทืบแม่งทุกตัวเลยที่ใส่ชุดแก๊งโทอีไป
ไอ้โคข้อหมูพี่
เดี๋ยวเธอเดินออกมาเธอเธอเดินออกมาก่อน ก็หลังจากนี้นะหลังจากนี้ฟังไว้หลังจากนี้เวลากูไอตีไอเซิร์กไม่อยู่ สมมติมีเรื่องไอเธอจะเป็นคนเคลียร์ เธอจะเป็นคนนำคุยชงทีทรงทีซีนะเธอ
ได้ได้ครับลุง
กูว่ามึงเหมาะสม
ได้ครับ